สวัสดีค่ะคุณไอวี่วันนี้มารับรถนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณไอวี่นั่งด้านนี้เลยค่ะ นี่ก็ได้ค่ะ เชิญค่ะ อ่าคุณไอวี่รับน้ำเป็นน้ำเปล่าชากาแฟหรือว่าน้ำผลไม้ดีคะ
ขอเป็นน้ำเปล่า
ได้ค่ะสักครู่นะคะ คุณไอวี่ค่ะฟิล์มขออนุญาตนั่งเนาะค่ะ อ่าคุณไอวี่มารับรถนะคะเป็น MG ห้า เดี๋ยวเราไปดูรถ MG ห้า กันเลยดีกว่าที่พร้อมส่งมอบนะคะ เชิญค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ กุญแจด้วยเนาะ ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวรถ MG ห้า สีเทานะคะที่อ่าพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ รถ MG ห้า ตัวนี้ค่ะของเรามีการตรวจสอบนะคะ ในส่วนของตัวรถเนี่ยมาสามอ่าขั้นตอนเลยคือ หนึ่ง จากโรงงาน เอ็ม จี สอง คือช่าง พี ดี ไอ แล้วก็ สาม คือฟิล์มที่ปรึกษาการขายก็คือตรวจเช็ครถคันนี้ให้กับคุณไอวี่แล้ว เดี๋ยวตัวนี้เรามาทดสอบระบบไฟกันนะคะ คุณไอวี่สักครู่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะคุณไอวี่ในส่วนของตัวระบบไฟนะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าติดนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณไอวี่ทางนี้นิดนึงค่ะ ไฟเลี้ยวติดนะคะ ค่ะ เดินมาด้านหลังนิดนึงค่ะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้าย สอง สองด้านติดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณไอวี่ด้านนี้ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ไฟท้ายแล้วก็ไฟหน้าติดครบนะคะ ไฟเลี้ยวติดครบเนาะค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของตัวกุญแจนะคะ ที่มากับตัวรถนะคะ ตัวกุญแจตัวนี้มีสามปุ่มค่ะ ปุ่มแรกคือปุ่มล็อกรถนะคะ แล้วปุ่มที่สองคือเปิดฝาท้ายนะคะ ปุ่มที่สามคือปลดล็อกนะคะ แต่ตัวกุญแจตัวนี้ค่ะเป็นตัว smart keyless ก็คือสามารถที่กุญแจอยู่ข้างนอกก็ได้ เราสามารถกดล็อกปลดล็อกรถที่ตัวนี้ได้เลยอย่างนี้ค่ะ ก็คือถ้าตัวนี้จะเราเปิดระบบไฟอยู่เนาะมันก็เลยจะยังล็อกไม่ได้ ก็คือสามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยค่ะ ฟิล์มขออนุญาตสอนการใช้งานในรถนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณไอวี่เลย ด้านในได้เลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะคุณไอวี่เบาะตรงนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ ตามที่คุณไอวี่ต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้จะเป็นปุ่ม push start นะคะ สามารถเวลาเรา start รถก็คือเหยียบเบรกกด start นะคะ ได้เลย ตัวมาค่ะจะเป็นในส่วนของตัวปรับกระจกนะคะ ตัวกระจกตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดดูก็คือจะ L คือด้านซ้าย R คือด้านขวา ถ้าเราต้องการปรับเราก็แค่หมุน ถ้าสมมติว่าเราปรับทางด้านซ้ายตัวนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นแบบโยกนะคะ คือสามารถพอโยกเสร็จแล้วก็ปรับมาด้านนี้เลย ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวจานไฟปรับอ่าสูงต่ำนะคะ อยู่ตรงนี้สามารถปรับได้นะคะ ถัดมาตัวนี้ค่ะ เป็นในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงรถก็คือเพียงแค่เปิดจากตรงนี้สามารถเปิดได้เลย ตรงนี้เป็นในส่วนของตัวที่เติมน้ำมันค่ะ แล้วก็งัดออกมานะคะ ในส่วนของฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของตัว ล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถนะคะ จะเป็นในส่วนของ ปุ่มเปิดในส่วนของตัวกระจกนะคะ กระจกจะเป็นในส่วนของตัวกระจกไฟฟ้า สามารถเปิดได้จากตรงนี้สี่บานเลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มล็อกกระจกไว้ด้วย แต่ล็อกกระจกตัวนี้ค่ะ จะล็อกแค่สามบานนะคะ อ่าสามบานผู้โดยสารค่ะ ค่ะ ถัดมาค่ะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเราอะค่ะ จะเป็นในส่วนของ multifunction นะคะ ก็คือสามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าโทรออกอะค่ะ จากในส่วนของตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ หลังจากการเชื่อมต่อแล้วนะคะ อ่าตัวนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของการพูดกับตัวรถได้ด้วย อย่างเช่น Hello เอ็ม จี สั่งการด้วยเสียงเนาะ ฟิล์มขอนิดนึงค่ะ ในส่วนของเนี้ยค่ะ วิธีการปรับในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเราสามารถปรับระดับได้ก็คือดึงตรงนี้ค่ะ คุณไอวี่ขอโทษนะคะ ดึงตรงนี้ลงมาเนาะแล้วคือปรับขึ้นลงนะคะ พอได้แล้วก็คือเราก็ดึงตรงนี้ ใช่ค่ะ ล็อกพวงมาลัยไว้เหมือนเดิม ในส่วนของตัวรถค่ะ จะมีการฝั่งด้านขวาจะเป็นการเปิดปิดที่ปัดน้ำฝนนะคะ ส่วนฝั่งด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของตัวไฟเลี้ยว หรือว่าเปิดไฟหน้านะคะ ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะค่ะ ถัดมาด้านล่างค่ะ จะเป็นในส่วนของตัว cruise control นะคะ เราจะตั้งปรับตั้งจากตัวก้านด้านล่างนี้เนาะค่ะ ถัดมาค่ะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอ ตัวหน้าจอของเราจะสามารถ touch screen ได้ตอนอเวลาเราสตาร์ทรถนะคะหน้าจอติดเราจะสามารถ touch screen ในส่วนของตัวหน้าจอได้เนาะ ลงมาเป็นในส่วนของตัวปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวอ่าชาร์จ wireless charger ตัวนี้เราสามารถที่จะวางโทรศัพท์แล้วก็คือชาร์จได้ ค่ะ ถัดลงมานะคะจากช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ช่องตัวนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อ่าออโต้นะคะแปด speed เป็นเกียร์ ซี วี ที เนาะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ ลงมาจะเป็นในส่วนของตัวออโต้โฮนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะคุณไอวี่เดี๋ยวเชิญด้านหลังค่ะ ใช่ และนี่นะคะจะเป็นในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ตัวเบาะด้านหลังของเราจะพับได้หนึ่งร้อยนะคะ สามารถพับลงมาได้เลย แล้วก็มีปุ่ม ไอโซฟิก สามารถใส่คาร์ซีทนะคะ ได้ ตัวนี้ค่ะ รถของเราจะมีแอร์ด้านหลังด้วยพร้อมกับ ปุ่มอขอโทษค่ะ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วถัดมาค่ะคุณไอวี่ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวล็อกเด็กนะคะ เราสามารถมีตัวล็อกเด็กตรงนี้ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะคุณไอวี่ เชิญค่ะ และนี่คือด้านท้ายนะคะคุณไอวี่จะเป็นไฟ แอล อี ดี เนาะแล้วก็เป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ท้ายเราให้มา สาม จุดจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันด้านท้ายเราเนี่ยจะมีช่องใส่สัมภาระค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของตัวชุดประยางนะคะ ตัวชุดประยางนี้ก็คือใช้งานไม่ยากเลย เพียงแค่ใส่ตรงนี้นะคะคุณไอวี่ใส่เข้าไปในในล็อกตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะมีปลั๊กในส่วนของสามารถเสียบไฟอ่าอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไอวี่ไม่สะดวกที่จะทำเอง เราสามารถโทรหา เอ็ม จี Thailand ก็คือ หนึ่งสองหกเจ็ด ได้เลยนะคะ สามารถที่จะโทรหาตรงนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการฉุกเฉินตัวนี้ค่ะ เรามีให้คุณไอวี่เนี่ยถึง สี่ ปีหรือว่า หนึ่งแสนสองหมื่น โลเลย แล้วก็ตัวชุดปะยางตัวนี้ค่ะคุณไอวี่สามารถที่จะปะยางได้แผลลึกหรือว่าแผลกว้างเนี่ยไม่เกิน ห้า มิลนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันค่ะคุณไอวี่คะเชิญค่ะ มาด้านนี้เลย และรถคันนี้นะคะ สามารถเติมน้ำมันนะคะได้ก็คือแก๊สโซฮอล์เก้าห้าอ่าเบนซิน เก้าห้า อี ยี่สิบ แล้วก็ในส่วนของตัว อี แปดห้า ก็รองรับเหมือนกันนะคะค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณไอวี่ด้านหน้าตัวนี้นิดนึงค่ะ เชิญค่ะ ตัวนี้นะคะคุณไอวี่ในส่วนของตัวรถของเราอะค่ะ จะมีในส่วนของตัวสายคาด belt ที่เป็นแบบผ่อนแรงนะคะ แล้วก็มาด้านหน้าตัวนี้จะมีในส่วนของตัวที่ใส่สัมภาระนะคะ ช่องใส่สัมภาระค่อนข้างที่จะกว้างเลย แล้วก็ตัวแอร์แบ็กของเราอะค่ะ จะมีให้ด้านหน้า สอง ลูกนะคะ แล้วก็มีด้านข้างให้อีก สอง ลูกนะคะ รวมแล้วเป็น สี่ ลูกเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูที่อ่าในส่วนของตัวกระโปรงหน้ากันดีกว่า และนี่คือในส่วนของหน้าห้องเครื่องนะคะ ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ค่ะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ ตรงนี้จะเป็นเป็นเกียร์อ่า ซี วี ที แปด speed เป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ ถ้าเกิดตรงนี้ค่ะคุณไอวี่ในส่วนของตัวอ่าเวลาที่เราเช็ครถเนาะจะเป็นน้ำมันเบรกนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของตัวหล่อเย็น ตัวหล่อเย็นตัวนี้ค่ะ ตัวน้ำตัวนี้ต้องอ่าไม่ต่ำกว่ามิล แล้วก็ไม่สูงเกินกว่าแม็กนะคะ เขาจะมีขีดให้ดูอยู่เนาะค่ะ และตัวนี้ค่ะเราจะมีการรับประกันตัวรถและเครื่องยนต์นะคะ อยู่ที่ สี่ ปี หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะคะคุณไอวี่ ค่ะ และตัวแบตของเราค่ะ แบตของเราเนี่ยจะรับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น โลนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ถัดมาค่ะเป็นในส่วนของตัวล้อค่ะ ล้อเราจะรับประกันขอโทษนะคะ ยางเราจะรับประกันอยู่ที่ สอง ปีหรือว่า ห้าหมื่น โลนะคะค่ะ อ่าแล้วก็ตัวนี้ค่ะในส่วนของตัวการปิดในส่วนของการปิดฝากระโปรงนะคะคุณไอวี่ตัวฝากระโปรงตัวนี้ค่ะ คุณไอวี่เนี่ยสามารถที่จะเว้นมือไว้ประมาณหนึ่งคืบ แล้วก็สามารถปิดลงไปได้เลยเดี๋ยวคุณไอวี่ลองทำดูนะคะ หนักนิดนึงนะคะคุณไอวี่อ่ะปล่อยแล้วนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวคุณไอวี่ลองวางใช่ค่ะ ก็คือสามารถปิดแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูเรื่องเอกสารกันนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้ค่ะ และนี่คือนะคะเอกสารในวันรับรถของเรานะคะ อย่างแรกเลยนะคะ จะมีสมุดรับประกันนะคะ ตัวรถก็คือรับประกันตัวรถของเราเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ ปีหรือว่า หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน แล้วก็ตัวนี้ค่ะบริการของเราอะค่ะจะมีในส่วนของตัวบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือเป็นรถสไลด์นะคะ ก็คือสามารถโทรเรียกได้เลย ระยะกิโลที่เราฟรีให้ก็คือ หนึ่งร้อย กิโลแรกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะคิดกิโลละ ยี่สิบห้า บาท รวมถึงในส่วนของตัวกุญแจเหมือนกัน เราจะมีบริการค้นหากุญแจได้ฟรีก็คือ ยี่สิบ กิโล หลังจากนั้นก็คือกิโลละ ยี่สิบห้า บาทเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ มาอ่า มาในส่วนของตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของตัวตารางบำรุงรักษานะคะ ตัว R จะเป็นในส่วนของตัวการเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของตัว I จะเป็นในส่วนของการอ่าซ่อมนะคะ R เปลี่ยน I ซ่อมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะในส่วนของตัวรถของเราอะค่ะจะมีฟรีค่าแรงเช็คระยะค่ะให้อยู่ที่ ห้า ครั้งก็คือ หนึ่งหมื่น โล สองหมื่น โล สามหมื่น โล สี่หมื่น โล และ ห้าหมื่น โลเนาะ คือทุกการเช็คระยะของเราอะค่ะอยู่ที่ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น โลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ เรามีฟรีค่าแรงเช็คระยะให้เนาะ ก็คือสามารถเข้าตามสมุดตามเช็คระยะตัวนี้ได้เลยนะคะค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะแจ้งนิดนึงว่าอะไหล่ที่เราไม่รับประกันเนาะอะไหล่ที่เราไม่รับประกันก็คือเป็นตัวอะไหล่สิ้นเปลือง เช่นในส่วนของตัวหัวเทียน ยาง ยางที่ปัดน้ำฝนประมาณนี้อะไรที่เป็นสิ้นเปลืองเราจะไม่ได้รับประกันนะคะ ไม่ได้อยู่ในประกันนะคะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของตัวคู่มือการใช้งานรถนะคะ จะมีวิธีการใช้งานต่างๆเลยค่ะคุณไอวี่มีแบบละเอียดแล้วก็วิธีการใช้งานตรงนี้เผื่อฟิล์มพูดอะไรไปแล้วคุณไอวี่ไม่เข้าใจเนอะสามารถเปิดดูได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะ ถัดมาค่ะเป็นในส่วนของตัวเล่มนะคะ ก็คือเป็นเล่มป้ายแดงนะคะ ป้ายแดงของเราจะเป็นป้ายแดงแท้เนอะไม่อ่าหมดกังวลเรื่องป้ายแดงปลอมไปเลย เวลาคุณไอวี่ค่ะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ แนะนำฟิล์มแนะนำให้เขียนนิดนึงว่าอ่า เขียนเลขตัวถังอ่าเขียนวันที่แล้วคุณไอวี่จะไปไหนเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยตำรวจเขาเรียกนะคะ เรียกแล้วเขาก็จะขอดูเล่มแดงตัวนี้ ถ้าเรามีเล่มแดงโอเคแล้วเราผ่านไปหนึ่งอย่างแต่ถ้าเกิดเปิดมาแล้วเราไม่ได้เขียนตัวนี้อาจจะโดนปรับได้เนาะก็แนะนำให้เขียนทุกการที่เราออกไปต่างจังหวัดหรือว่าไปเดินทางไกลๆนะคะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาตรวจตรวจสอบในส่วนของตัวของแถมนะคะ ส่วนลดของแถมกันว่าได้ครบไหม ถ้าเกิดว่าได้ครบแล้วเดี๋ยวคุณไอวี่เซ็นตรงนี้ให้แผ่นฟิล์มนิดนึงนะคะ โอเค เซ็นตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค เซ็นเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย ยังไงตรงนี้ค่ะแผ่นฟิล์มขอขอบคุณมากเลยนะคะ ในการให้โอกาสแผ่นฟิล์มได้ดูแลนะคะอ่าที่ซื้อรถ เอ็ม จี ตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณไอวี่หลังจากออกรถไปแล้วอะค่ะ แล้วมีปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ อยากสอบถามเกี่ยวกับตัวรถสามารถติดต่อแผ่นฟิล์มได้ตลอดเวลาเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป รับรถถ่ายรูปกันเนาะโอเค ขอบคุณค่ะ